นี่ครับ ฟุ้งเลย อันนี้เป็นความสุข นะครับที่หาไม่ได้ในเมืองนะครับ เราต้องออกมาค้นหาตามหุบเขา ฮ่าฮ่าฮ่า สดชื่นครับ เพื่อนๆครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ นานๆเจอกันทีนะครับ สวนสวรรค์อีกครั้ง ก็ยัง สวนสวรรค์เหมือนเดิม นะครับเพื่อนๆครับ นี่คือตอนบ่ายสองโมงนะครับ บรรยากาศ ในเมืองแห่งสายหมอกนะครับ สวนสวรรค์โอนเลยนะ นู่นด้านล่างมองแทบไม่เห็น นะครับ นี่เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะครับ ตกมาตกมา วันนี้ทั้งฝน ทั้งหมอก สายฝนสายฝนด้วยสายฝนด้วยสายฝนด้วย เห็นหมอกข้างหลังไหมหมอกข้างหลังหมอกข้างหลังนู่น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  บรรยากาศนะครับวันนี้บนสวนสวรรค์นะครับ ปกคลุมไปด้วย ทะเลหมอกนะครับ สวยงามมาก นะครับ ฟุ้งเลย ฟุ้งเลยนี่ครับนี่นี่ ขึ้นมาละขึ้นมาละนู่น ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับนู่นเราจะเห็น ไอหมอกฟุ้ง โอ้สวยสวยนู่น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 หมอกหมอกหมอก หมอกข้างล่าง ฝนตก ทั้งฝนทั้งหมอกสุดนี่ต้องเก็บ <laughs> ไม่ไหวสู้ไม่ไหว นะครับ สุด อันนี้ริมหน้าผานะครับ สวนสวรรค์ โอ้โห เมืองในสายหมอก เสียงฟ้าร้องคลื่น เอามาให้ดูบรรยากาศ